เอาเลยฮะสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนะครับอยู่กับผมนาริวเจ็ดยี่สิบแปดนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ DarkZ กันนะครับผมซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์อ่า Minecraft แนว MineZ แน่นอนนะครับผมซึ่งช่วงนี้เนี่ย MineZ มาเยอะสัสๆเลยนะครับผมอ่าอัพกันรัวๆเลยนะครับผมก็สามารถเลือกเล่นกันได้หลากหลายเซิร์ฟซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยปืนเยอะแล้วก็คนเยอะด้วยนะครับนี่ก็คือการล็อกอินต่างๆมากมายนะครับซึ่งคุณเกิดจุดแรกก็คือจะมาเจอมาเกิดไม่ใช่มาเจอมาเกิดณจุดๆนี้เลยนะครับนี่อะไรวะเนี่ย อะไรอะห้องแรกของโอ้โหห้องแรกกระทัดรัดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวปืนเยอะจัดเลย มีปืนตั้งเยอะแยะมากมาย มี FAMAS Tiger เอ ดับเบิลยู ด้วยใช้ได้ใช้ได้ ไอ้คุณคุณเดี๋ยวคุณคุณรู้สึกเหมือนจะเคยเล่นไปแล้วนะครับผมโอเคใช้ได้ใช้ได้นะครับผม อ่ะเอาโอเคครับผมแล้วออกมาด้านนอกครับผมมีอะไรบ้างมี เอ ดับเบิลยู พี Asiimov ครับผม เอ็ม สี่ Asiimov แล้วจะยืนบังทำไมไอ้หัวกะโหลกนี่เนี่ยนะครับ Barrett ครับผม Barrett ทองนะ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เดลครับแล้วก็ วี เอส เอส ครับผมโอ้โหยืนบังกับห้องแล้วก็พวก เอฟ เอ็น เอ็น วี ดี อะไรต่างๆมากมายนะครับผมแล้วก็จะเข้ามาในห้องนี้ เข้ามาเลยเจ้า ฮ่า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 เขาไม่ได้เราเจ้ากะโหลกนะครับซึ่งอันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดถึงหนึ่งจุดแปด ผมก็เข้าไปเถอะนะครับเข้าไปนะกูออกมาแล้วนะครับ โอเคนี่ครับการเติมเงินและมามาตรการนะครับถ้า what the fuck มึงจะบังใช่ยังไงก็จะบังใช่ไหม นะครับเราจะอ่านมันเนียนๆผม หา จี ซี มึงก็ยังจะบังกูได้นะครับโอเค จี ซี เป็นอันไว้สุ่มของและอะไรต่างๆมากมายก็มาอ่านกันเองแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นมาเล่นผมว่ามันยังไม่คงไอ้พวกนี้คงไม่กวนตีนอะไรสักอย่างเลยมันคงไม่กวนตีนผมหรอกครับ นะครับคงไม่มันคงไม่ควรกวนตีนคุณนี่ครับ พี วี พี อ่า safe zone คลิกขวาผม safe zone หนึ่งคลิกขวานะครับแล้วก็เทพทูสามารถ ทับอะไรวะ ที พี ทับ nick ทับเอ้ยทับ fix ทับ nick ได้นะครับสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้อะไรวะ อันนี้ safe zone สองคลิกขวาแล้วจะไป safe zone เนี่ย safe zone หนึ่งแล้วกันนะฮะ safe zone หนึ่งมาแล้ว safe zone หนึ่ง safe zone หนึ่งนี่คนน้อยเลยนะครับ safe หนึ่งครับ safe หนึ่ง safe หนึ่งอ่าประกาศไปนะเผื่อมีคนมาสนใจเราบ้างนะครับเราสามารถนำ จี ซี มาแลก Asiimov Case ได้นะครับผมนี่ มันต้องจัดเลยดีกว่าเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นอะไรวะ Boss Head หนึ่งหมื่นดอลลาร์ก็สามหมื่นจะกลายได้จะได้เคสไตล์นะครับนี่ อย่างชุดที่ผมใส่เนี่ยใช่ป่าวะ ใช่แหละนะเป็นชุดที่ผมใส่นะครับนี่เห็นไหมนี่ครับเป็นพวก NVIDIA ต่างๆมากมายนะครับผมแล้วก็อันนี้อะไรกล่องสุ่ม minigun case นะครับ minigun case อะไรวะเนี่ย จี ซี no give in server ได้จากการเติมเท่านั้น หรือจะได้จากการเติมเท่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเราต้องเอามาแลกดีกว่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมที่อันที่ผมมีที่ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวเป็นยังไงวะเดี๋ยวนะ อันที่ผมมีอ่าเป็นยังไงอ๋อได้จากการเติมเท่านั้นใช่ไหมได้เลยนะครับผมซึ่งปืนบางปืนเนี่ยมันก็ไม่มีมันตกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบางอย่างเนี่ยมัน มันมีคำขึ้นว่าตกนี่คือถ้าเกิดมันตกไปก็ซวยไปนะครับผมโอเคผม อ่าอะไรวะ นี่ minigun case นะครับผม เอาแลกได้อ่าอุ้ยสามกล่องเลยเหรอ นี่เรานี่เลยหกกล่องไปเลยครับผมแล้วก็จะมาเปิดอะไรอีกดีวะจะมาเปิดอันนี้เปิดอะไร rare case อ่ะก็ได้สักกล่องหนึ่ง อ่าเฮ้ยคุ้มเลยนะครับสบายเลยทีนี้ สี่ห้าอย่างละหกกล่องแล้วกันนะครับผมนี่เป็นไงล่ะรวยบ่อรวยบ่อนะครับอันนี้อะไรวะ Asiimov case โอเคเอาก็ได้ เอาสักสามกล่องพอไม่ต้องเยอะแยะอะไรมากมายนะครับผม จี ซี ทำอะไรได้อีกครับผมสามารถซื้อของซื้อของได้เยอะแยะมากมายนะครับสามารถเปิดกันได้ด้วยนะฮะ อันนี้คือ boss head เนี่ยนะสามารถนำมาแลกของกันได้ Nvidia case ซึ่งเรามีของแล้วอะจะแลกทำไมกูโฮอยู่แล้วนะครับ อัปเกรดเคสครับผม เสียงแล้ว เสียงไกลวะเนี่ยหลอนเหลือเกิน โอ้ my god what the fuck minigun case เราลองเปิดก่อนเลยแล้วกันนะครับจะได้ minigun หรือเปล่า เด็ก ไก่บ้านมึงดิครับมีแต่เสียงบ้าบออะไรก็ไม่รู้อะโอ้ my god โอ้โหเสียงนี่ หลอนหูมากเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบาลงก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดมันแทรกมาดังไปก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะแจ๊โอเคผมเราได้อะไรมาวะ เอ็ม หนึ่งสามสี่บล็อกอ่ะเป็นปืนแบบเหมือนกระสุนปืนกลยาวๆอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นนี่เลยเนี่ยเติมครบหนึ่งพันทูรับไปเลย เอ็ม หนึ่งสามสี่บลัดนะครับ Tiger Farmers นะฮะ เฮ้ยแม่งเท่ว่ะท่านผู้ชมครับสามร้อย ร้อยห้าสิบเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย จี ซี นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย จี ซี เก้าสิบเท่ากับเก้าร้อยทู เก้าร้อย จี ซี ดิไม่ใช่นะครับเติมครบห้าร้อยทูแล้วมึงจะบังทำไม What the fuck อันนี้จะวะ เฮ้ย ให้เหรอ กล่อง Dark C โฟร์มีโอกาสได้เชแท็ก กล่อง Dark C ห้ามีโอกาสได้ เอ ดับเบิลยู พี ไต้หวัน เฮ้ยตอนแรกผมเห็น เอ ดับเบิลยู พี ป่ะวะ โอ้ my god what the fuck อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อเป็นของแบบของอันแรกๆเลยแบบว่าของแจกเริ่มต้นอะไรประมาณนี้เนี่ยซึ่งกูมี minigun อยู่แล้วกูจะไปสนใจอะไรมากมายวะฮะเดี๋ยวอยากดูว่า minigun มันจะได้อะไรวะ minigun โอ้โหเอาปืนที่อะไรให้กูเนี่ยครับมาสดามาเอามาหาห้องนะครับเอามาทำไมกูไม่ต้องการ minigun นี่ผมไม่รู้มันจะได้แบบเป็น minigun อะไรนะครับ เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง ได้ไหม เอาขาตนะมาให้กูดูนะโอเคมีดไม่มีใช้ก็โอเคเดี๋ยวเราเก็บไว้ดีกว่านะครับขี้เกียจเปิดแล้วนะฮะ ซึ่ง DarkZ เนี่ยนะครับมีคนเล่นเยอะอยู่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเนี่ยเพราะเหตุใดนะครับโอเคผมจะเข้าไปห้องนี้ครับผมซึ่งคนมันก็ ยืนกันแล้วกูจะเข้ายังไงวะเนี่ย what the fuck แน่แน่นั่นแน่กูไม่ได้จะแลกของด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดกล่อง เอ ดับเบิลยู เอ Asiimov สักหนึ่งกล่องแล้วกันนะฮะ เอา Asiimov นี่ผ่านไปแล้วนะครับ เฮ้ยเอาว่ะไอไอสัตว์กระสุนไม่เอากูไม่เอากระสุนเอ้ยเอ้ยทองทองอู้อู้หูจุ้งเลยจุ้งเลยเปิดให้หมดเลยแล้วกันเย้ นี่ครับได้อะไรมา เอ็ม โฟร์ Gold นะครับ เอส ที ด้วยนะครับ มาอันนี้ Asiimov ก็ได้มา เอา กูไม่ได้จะเอากระสุนอันนี้เลยโถ่บ้าเอ้ยนะครับขอโกนี่ก็มาบ่อยเหลือเกินมีกระสุนมีกระสุน เย็ดเค ได้มาแล้วว้าวสุดยอดสวยสุดๆนะครับเอ้า อ้าว what the fuck เพื่ออะไรวะทำเพื่อใครวะเนี่ย จะลองเปิดดู rare case นะครับ ว่าจะมีปืนอะไรแร่ๆบ้างนะ เฮ้ย ของ rare ว่ะ เอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วโหแล้วมีเพลงแดนมาด้วยกูจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โถยบ้าเอ้ย จะติดอะไรตั้งหนาม ถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์นี่ก็โดนแน่นอนเลยนะเนี่ย ว้า โอเคผมแล้วก็ช่างมันนะครับ อ่าเพลงอะไรก็ไม่รู้แหละใส่ใส่ไป custom กอริลล่านี่กูไม่เอา ของกูเทพแล้ว นี่ของแอดมินนะเว้ย ช่างมันครับ อ่าเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเก็บไอ้ปืนโง่ๆนี่ไปแล้วกันครับนี่เห็นไหม จริงๆปืนเนี่ยเราก็มีเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับเอาเก็บของกากาไปด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เอ็ม โฟร์ Go ลงด้วยแล้วกันนะนะฮะ นี่ไม่เอาอะ Golden กากากูไม่ใช้นะครับ อันนี้กระสุนอะไรเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันเลยนะครับ อ่า อ่าให้ออกอ่ะให้ออก นี่ไงหัวติดไปทีนึงนะฮะแล้วก็ให้คนเข้ามาเอ้ยไม่เอาไม่เอามันปั่นเรามามันปั่นเรา อย่าเหยียบกูจะออกกูจะออกไปไอ้กูออก เฮ้ยออกไป what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะออกให้กูออกได้ไหมเนี่ย What the fuck is that ได้แล้วได้แล้วออกได้แล้วอู้หูออกได้แล้วโอ้เย่โอ้เย่นะครับโอเคผมของนี่ผมขอไปเก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่อยากเอาของมาหมดนะครับ เอ็ม ร้อยห้าสิบชีวิตเกินละอ๋อเก็บของห้องเก็บของอยู่นี่จ่อยบ้าเอ้ยนะครับกูไปเก็บอะไรมากมายนะครับโอเคผมเราจะเก็บอ่าอะไรดีวะลูกกระสุนที่เราต้องใช้ใช่ไหมเก็บนี้ไป bandage เอามาแล้วกันอาหารเอามา ส่วนนี้เก็บไปนะครับ เอ็ม ร้อยห้าสิบนี้ไม่ต้องเอาไปเยอะแยะเดี๋ยวมันตายแล้วสึกหล่นนี้จบเลยนะครับ สักสิบขวดพอนะครับแล้วก็ med kit ใช่ไหม med kit นี่เอาไปสักสิบหกอันดีไหมครับ bandage ดีก็นี่เอาไปอย่างละครึ่งถ้าเกิดไปตายนี่คือเหมือนกูเอาของไปแจกเลยนะครับ ที สามหก แม็ก ที สามหกนี่กูจะให้กูเอาไปทำไมวะ เอ ดับเบิลยู พี Go ครับผมอ๋อใช้ได้ใช้ได้นะครับ อ่าอะไรเดียคาตานะเออเราไม่ไม่มีคาตานะใช่ไหมล่ะใช้คาตานะไปแล้วกันนะครับ chain boost เอามาทำไมกูไม่ต้องการเลยนะครับโอเคผมเราจะไปลุยกันเลยนะครับทีนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอาตาการเติมเงินต่างๆมากมายนะครับนี่ครับของฟรีเซต anti sniper anti sniper คือไว้อะไรไว้ทำอะไรครับ Heavy Case Style อ่ะ Heavy Boot นะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับคุกประจานโดนขังคุกจาก macro รัวเกินไปโปรวิ่ง warp อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครใช้เมาส์รัวเกินไปก็เนี่ยมึงจะมาอยู่อย่างนี้นะครับผมบอกให้นะครับไอ้พวกเกลียน macro macro นี่ก็ถีบยอดหน้าหงายเลยนะนะครับผมโอเคนะครับจะให้กูเจอนะพวก macro เนี่ยนะครับก็ทืบเลย item bug ครับผมนะครับสามารถนำมาแก้ตรงนี้กันได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ เฮ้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 ไอสัตว์ไม่หืมนี่มันเซิร์ฟเวอร์ไหมครับหรือหืมกูอยู่ดิอยู่อยู่ศูนย์รถบัมเนี่ยไอสัตว์เฮ้ยทำไมกูพูดดีๆขัดๆมันเนี่ยนี่ครับผมโยโยโยฮ่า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 โยหน้ามึงดีครับโอเคผมเดี๋ยวจะขอดูก่อนกูถ่ายอย่างวะถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายนี่กูแป๊กเลยเนี่ย โอ้โหแม่งโคตรแดนเลยครับผมโอ้โคโยตี้นี่คือโยกกันใหญ่เลยนะครับถุยโอ้โหมีแต่คนใส่ชุดเขียว Nvidia ชิมิใช่แล้วนะครับอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยออกจากทีมนี่คือการสร้างทีมนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอลองสร้างทีมมันก่อนแล้วกันนะครับทีมอ่าทีม ได้กี่ตัว ทีม Creative Gamer อ่าได้ป่าวะ ไม่ได้เหรอ เกม อ่าได้แล้วครับได้เราเป็นทุกที่ผมจะเป็นจีนใช่ไหมครับตอนนี้จะเป็นเกมแล้วนะเพราะเราเป็นนัก cast เกมอะไรประมาณนี้นี่ครับห้ามขายของเป็นเงินจริงหรือ TrueMoney นะครับ เกมแก๊งนี่เกมแก๊งนี่นะครับผมห้ามโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ต่างๆคือแบบห้ามโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ของคนอื่นนะครับผมแล้วก็ห้ามขอของต่างๆแน่นอนแอดมินไม่ให้นะครับแอดมินจะเมินหน่อยนะครับการพิมพ์แบบซ้ำซากอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วนี่ก็จะขึ้นไปทำไมกูไม่ขึ้นกูจะขึ้นมาทำไมกูบอกไม่ขึ้นนะครับโอเคช่างมันเถอะนะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปอืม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  ไปไหนดีวะ Rocky Ford Airport นะครับแล้วก็ Norad เควิล Boulder City ไป Boulder แล้วกันนะครับ จะหลอกคนว่าเราไป นอราด หลอกอุ้ยมีคนมาเหรอ โอ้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  my god โอ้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  my god ใครยิงกู เอาบ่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 อุ้ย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  เอ็มร้อยชีวิต เอ็มร้อยห้าสิบชีวิตเกินร้อย เอ็มร้อยห้าสิบ เอ็มร้อยห้าสิบ เอ็มร้อยห้าสิบนี่ไงเอาบ่เอาอุ้ยตายตายบอกเลยตายตายไม่ละไม่ละไม่ละฮะไม่ไม่ละไม่ละเก็บของด้วยเก็บของด้วย นี่กระสุนหมดนี่ไงนี่ไงนี่ไงยิงปืนไฟใส่เลยยิงปืนไฟใส่มันเอาไปเอาไปเอาไปจะตายจะตายโอ้ my god โอ้ my god ตายจะตายโอ้โอ้โหโอ้จุงจุงอย่างนี้จุงจุงเดี๋ยวกูไม่จุงเดี๋ยวโอ้โหโอ้อย่ายิงกูโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god เอาบ่เอาบ่เอาบ่อุ้ยอุ้ยเอาเอาบ่ลุมมาลุมมาลุมมาลุมละจ้าลุมละจ้าลุมละจ้าอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอ้ my god what the fuck ทีนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับณจุดจุดนี้นี่ไม่ไหวแล้วนะฮะยิงแม่งไปเลยนะครับ ตอนนี้ไอ้สัตว์ minigun ก็ไม่อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว minigun มาเนี่ยมาสิมาสิมาสิอู้โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีวิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนนี่ มาสิมาสิ มานู่นนะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเล็งรอไว้นะฮะ ออกมานี่สิออกมาปุ้งอุ้ยเข้าที่สิบเอ็ดเองเหรอ เข้าที่สิบเอ็ดเองเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้ยซอมบี้โอ้ตกใจซอมบี้โอ้ยซอมบี้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านก่อนนะครับเพื่อเป็นการป้องกันง่ายๆนะครับผมโอ้โห minigun กูนี่กระสุนหมดแล้วนะครับ อ่าโอ้ my god what the fuck นี่ไงเอาบอเอาบอเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยทางตันทางตันทางตันเอาบอเอาบอฮะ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 อู้อู้อู้โอ้ my god โอ้ my god นี่แน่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 อุ้ยอุ้ยจะตายจะตายโอ้จุงเลยจุงเลยบอกเลยว่าจุงบอกเลยคำเดียวว่าจุงมากนี่แน่เอามาสิ มาสิอุ้ยอืมอืมอืมโอ้จุงจุงอย่างนี้ไม่ไม่จุงแล้วอย่างนี้มาดิมาปั๊มยามาไอ้เหี้ยแบนนี่จะหมดแล้วใช่ไหมเอา bandage ไปก่อนแล้วกันนะครับนี่แน่นี่แน่เอา bandage เอ้ย bandage ก็ใช้ได้อยู่นะครับ bandage ใช้ได้อยู่นะครับเอาตายตายเก็บเก็บโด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 เรียบร้อยโดเรียบร้อยทำไมเลยครับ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 มาสิมาสิมาสิเอาบอฮะเอาบอถามเนี่ยเอาบอฮะเอาบอฮะเอาบอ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 ฮะเอาบอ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 มันเพิ่มเลือดว่ะเฮ้ยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจุดตัวนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตายมันตายตายตายทำกูเหรอเมื่อกี้ลุมกูเหรอโอ้โหมาโผล่มาโอ้ my god โอ้ my goodness โอ้โหมันเกี่ยวกับ my goodness โอ้โอ้โหจงโอ้ my god ไม่ไหวแล้วทีนี้โอ้โหอย่ายิงกูเยอะอย่ายิงกูเยอะกูยอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับ spawn ไม่ได้นะครับเวลาอ่ะคุณโดนยิงแล้วคุณออกจากเกมเมื่อไหร่นะครับคือคุณตายทันทีนะจ๊ะ อุ้ยด่ากูเหรอด่ากูเหรอคิดว่ากูจะกลัวเหรอไม่กลัวหรอก เราไม่มีกระสุนในนี่หรอวะโถ่ไอ้บ้าเอ้ยมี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 นะฮะมี อืม ต้องยิงให้โดนหัวไว้ท่านผู้ชมครับขอกินอาหารก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยทีนี้แหละ snipe มึงเจอกูเอ้ยจะจะจะเฮ้ยอาจจะเฮ้ย อาจจะเฮ้ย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  กระสุน กระสุนจะหมดนะกระสุนจะหมดกระสุนจะหมดเอามาเด้มาเด้ให้ลุมเลยบอกเลยว่าให้ลุมกูนี่เทพทูของแอดมินทั้งนั้นของแอดมินทั้งนั้นโอ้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  my god โอ้ my god ลุมเหรอเอาบอเอาบอเอาบอฮะเอาบอ หลบหลบหลบ มาเซ่มาเซ่มาเนี่ย นี่ไงหน้ามึงลาคีอุ้ยซอมบี้ตัวเล็กไอ้ซอมบี้ตัวเล็กอย่าอย่าทำกูอย่าทำกูโอ้ my god โอ้ my god นี่ไงเอาอุ้ยโอ้โหจงอย่างนี้ไม่จงเลยของกูไปหมดแล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เอานะฮะก็เมื่อกี้เนี่ยผมตายของตกไปโอ้โหบ้าเอ้ยเหมือนกูไปแจกของเล่นๆเลยนะครับผมก็คือเมื่อกี้นี่มันลุมผมทีเดียวก็คือแบบว่าตายหากันเลยนะครับผมซึ่งแอดมินเขาบอกว่าอะไรวะ มาดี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 เออนะครับไอจิมไอจิมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแม่งยิงผมไปแล้วนะครับผมซึ่งเนี่ยแม่งโคตรสันรัสเซียเลยนะฮะผมโอเคนะฮะ no drop ดีครับ no drop ดีฮะ ของแอดมินกูครับผมนะฮะก็ตายบ่าได้ตายหาไปแล้วนะครับจ้างมันเถอะนะฮะโอเคผมเดี๋ยวจะไป no drop กันนะครับได้อยู่ที่อ่า no drop แล้วเนี่ยสัตว์ซึ่งมันไปกันหมดแล้วครับผมกูยังไม่ได้ไปเว้ย <laughs> กูอยู่ spawn อยู่เลยนะครับ no drop ทางไหนวะเนี่ย อ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปเข้าไปเลย no drop นะครับ เข้ามาแล้ว no drop ไปเลยคลิกขวาเข้ามาแล้ว ออฟซี่ เอาเบาะเอาเบาะฮะเอาเบาะครับเอาเบาะฮะเอาเบาะเอาเบาะกระสุนหมดแอดเอาไว้ทำไมเนี่ยกระสุนหมดเนี่ยแอด กระสุนก็หมดดิเอามาให้แต่มะเขือเทศอะไรวะเนี่ยตัวบ้าเอ้ยนะครับ แม่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ ซึ่งกระสุนก็หมดนี่แอดน่ารักมากครับผมนี่ฮะสัตว์แอดอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึง สัตว์เอ้ยแบบกระสุนหมดนะครับไม่ได้จะด่าแอดขอโทษจริงๆไงผม หนึ่งศูนย์เจ็ด obsidian นะครับ obsidian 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 มาสิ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  headshot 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 ดิ headshot ดิ headshot ได้เว้ย headshot ได้เว้ย headshot ได้เว้ยกินยาแล้วกินยาแล้วทีนี้นะฮะกินยาไปแล้วนะครับแล้วตัวนี้เนี่ย กระสุนหมดกระสุนหมดโอ้โหแดกยาไม่ทันโอ้ my god โถ่บ้าเอ้ยทำไมนอราดเหงาได้ได้นอราดเหงาใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปฆ่าพวกเทพทูกันโดยเราไม่ใส่ชุดอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะถอดชุดออกให้หมดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฆ่าเทพทูก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฆ่าเทพทูเนี่ยเราจะไปอา safe zone หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็นำของไปเก็บให้เรียบร้อยเลยนะโอเคครับผมเก็บของทีนี้แหละ ไออะไรวะ เรียกว่าอะไรอะ ไอเทพทูเทพทูทีนี้ผมจะปืนกากาไปเลยนะครับเช่นอ่าที เคทีไป ก็อะไรอีกดีวะ เค ทีไปคิด เอส วี ไม่เอาด้วยนะครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Obsidian ไม่เอาเอา จี สามหกมาเออ Custom Gorilla มาเลยนี่มาเต็มมาเต็มบอกให้มาเต็มนะครับแล้วก็ใส่หมวกนี่ นะครับใส่ไปเลยเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนี่ผมจะฆ่ามันให้ดูเว้ยท่านผู้ชมครับอ่า จี สามหก อยู่ไหนวะแม็ก จี สามหก เนี่ยเดี๋ยวขอหาก่อนนะครับซาแนกซาแนก หรือว่า จี สามหก ใช้ตาไหนวะ ใช่ปะ ไม่ใช่มันมีกระสุนเฉพาะตัวมันครับแต่ว่าผมทิ้งมันแล้วหรือเปล่าหรือไม่ผมก็ตายเว้ยนะครับ อ่าอยู่ไหนวะเนี่ยช่างมันเถอะนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปลุยแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอกูบอกให้เทพทูนะเทพทูเดี๋ยวเจอกันนะครับ อ่า airport คลิกขวา Rocky Ford อ่า Boulder City เรามา Boulder เลยนะฮะก็เอ่ม สวัสดีครับสวัสดีครับนี่แน่ยิงเลย ยิงเลยอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ผมอย่ามาใกล้ผมอย่ามาใกล้ผม I'm sorry จริงๆนะจ๊ะ จี สามหกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเทพทูนี่มันอยู่ไหนวะเนี่ย อืมเอาออมซ่านี่ด่าเลยหัวร้อนเลยเหรอจ๊ะ หัวร้อน หัวร้อนจริงๆหัวร้อนเลยโอ้ my god ด่ากูซะแล้วนะครับซึ่งมีอะไรโอ้โห เอ เค อะ เอ เค สุด เอาบ่ถามเอาบ่ถามเอาบ่ฮะเอาบ่เอาบ่ฮะเอาบ่โถเอ้ยโถนึกว่าจะแน่แต่ละคนโถ what the fuck what the fuck man กินยาก่อนนะครับซึ่งยานี่ก็โดบได้นิดๆหน่อยนะครับ โอเคได้ เอ็ม ที วี Forest มาใช่ไหม ครับซึ่งนี่ถ้าเกิดซอมบี้ไปทางไหนแปลว่ามันมีคนเกิดตรงนั้นนะครับเช่นอย่างนี้นะฮะนี่มาสิมาสิเอาว่าเอาว่าตายตายผมมาโดของแล้วโอ้โหปืนแค่นั้นเฮ้ยมันจะเกิดตรงนี้หมดเลยเหรอวะ what the fuck what the fuck ไอ้กูอู้เดี๋ยวมันจะยิงอย่ายิงอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาสิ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 มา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  มามามันในรายการจะดังเฟสเฟ่เฟสเฟ่ เฟสเฟ่เฟสเฟ่อย่างกาบอยแบบอุ้ยถือถือเนื้อซอมบี้อ่ะเอากระสุนหมดถือเนื้อซอมบี้กูแล้วนะครับเดี๋ยวคนมันจะเกิดตรงนี้เรื่อยๆนะเดี๋ยวผมขอหนีก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเจอกันครับ ออกไปไหนดีวะเนี่ยเราจะไปอยู่แบบในที่สูงๆหน่อยแล้วกันเอามันกระจกรออยู่ รออยู่ได้ไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ไม่อยู่นี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราตายหาเอานะโอเคผมเดี๋ยวผมจะไปหาที่ที่มันสูงๆอยู่ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าตรงไหนดีวะเนี่ย ของเรามีอะไรบ้างวะอันนี้คือผมมาผมมาแต่ตัวโทโยแก๊งเลยนะครับแต่ว่ามีของมาเล็กๆน้อยๆนะครับผม ซึ่งกูได้ยินเสียงปืนครับณจุดนี้นี่คือโดนแน่นอนครับกูนะครับขอเก็บของอะไรให้เรียบร้อยก่อน boost custom เอา เอ เค ยิงซอมบี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะยิงไปครับผมยิงไปนะฮะยิงไปเลยนะครับเรียบร้อย อืม มาสดะก็มามาสดะอุ้ยโอ้โหนี่ โอเคใช้ได้อยู่ดีครับ เค ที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  อุ้ยโอเคเรียบร้อย ใครใครนึกว่าจะมีคนมาโถนึกว่าจะแน่โถไอ้กากนะครับ กระสุนนี่มันใช้ยังไงวะ กระสุน หนึ่งนัดต่อหนึ่งหนึ่งตอนลองหนึ่งนัดต่อหนึ่งนัดป่าวะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมลองดูกันนะครับ ใช่ไหมอ๋อหนึ่งนัดต่อหนึ่งนัดนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่ง เรามี antibiotic ใช่ไหมไว้ painkiller ดิใช่ไหม painkiller เอ็ม ที วี Forest อันไหนมันจะดีกว่านะ ลองใส่ เอ็ม ที วี Forest แล้วกันนะครับ Golden Legging Boost Custom น่าจะดีกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อน ซอมบี้ไม่เอาซอมบี้ซอมอีซอมบี้บอกว่าไม่เอาไงเออคนที่ใส่ของอยู่ถอยบ้าเอ้ยนะครับ อ่านี่ดีกว่านะครับแล้วก็อันนี้ เฮ้ยอันนี้ดีกว่าว่ะท่านผู้ชมครับแล้วก็ อืมอืมปาจูอุ้ย เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด Del yeah yeah motherfucker เค ที ใช่ไหมก็ เค ที ไปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปลุยกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ โอเคนะครับแล้วก็ลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับไอ้ซอมบี้เราก็ไม่ต้องสนใจ reload กระสุนให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลุยแล้วนะฮะมีอะไรก็ reload เป็นไปนะครับโอเค เค ที นี้ก็ reload ให้เรียบร้อย นี่มาสดาก็ reload ให้เรียบร้อย มามามึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ยิงมันดีกว่าครับ มามึงอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของ loot ของก่อนนะครับ ตาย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 เก็บบอกเลยว่าเก็บริวเจียที่แปดนี่โหดสัตว์รัสเซียโคลัมเบียปากีสถานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่โดนผมยิงตายโอ้โหโอ้ของของดีอยู่ของดีอยู่ใช้ได้มีคิสเอสวีด้วยสุดยอดไปเลยครัชไม่น่าเชื่อกันเลยครัช โอเคนะครับซึ่งเราต้องมองหลังไว้เรื่อยๆด้วยนะครับเพราะว่าอ่าเดี๋ยวจะมีคนมายุ่งกับเราได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮียค้างค้างอ้าวตายแล้วล่ะ แค่นี้ก็ตายแล้วเหรอ มาเดมาเด มาสิ กระสุนหมดเหรอทำไมยิงไม่ได้คุณไม่สามารถถือปืนก็หนึ่งกระบอกละ โอเคอ่ะอ่ะ มาสิมาสิมาเออมาสิเออ ดีเจที่แปดไม่ธรรมดานะครับบอกเลยอย่ามายุ่งนี่ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะตายเอานะครับเอาไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ โอเคมาเนี่ย วิ่งมาเรื่อยๆก่อน มีอะไรไหมมีอะไรไหมไม่รู้อะ Google Legging Custom เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่ามันน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยกว่าเดิมนะครับเราได้เกมอะไรมาวะ Legging Custom นะครับผมโอเคนะผมก็สำหรับ part นี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมขอไปจบข้างบนเนาะนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ DarkZ นะครับก็ถือว่ามันนะมันอยู่นะครับมันถือว่ามันไม่โกงเกินไปถึงใครจะเติมเป็นเทพทงเทพภูตายของตกหมดนะครับก็ถือว่ามัน มึงตามมาได้ไง ตามมาได้ไงตามมาได้ไงตามมาได้ไงโอเคผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมไม่มีอะไรไว้เจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีเจ้าผมอุ้ยโอ้โอ้โหเจอกันครับผม